ท่านเปาอีกจักหน่อยสิเป็นนาผลไม้ท่านเปาอยากกินอีหยังครับ
บักไม้ทั้งบ้านเฮานี่มันหลายชนิดเด้ท่านกงสุนบักวาบักหวดคานี่มันแซ่บแท้เด้ท่าน
พี่น้องหลายคนนี่บอกว่าท่านเปานี่รู้สึกว่าสิรอบรู้เรื่องผลไม้หลายที่สุด พี่น้องก็เลยฝากคำถามมา
แม่นบ่เนาะด้อมเป่านี่เล่เหลี่ยมคักคือหยังอีตัวถ้าอยากสิลองภูมิก็ลองมาเบิ่งตัวปัญหารอบโลกฮู้จักเบิดบ่ฮู้จักแต่ขนตานี่ล่ะ
ท่านเปาพี่น้องทางอุบลเพิ่นถามมาว่าผลไม้ชนิดใดนี่ใหญ่ที่สุดครับท่านเปา
ถ้านับหน่วยก็บักมี่แล้วใหญ่สุดถ้านับรวมๆก็บักกล้วยเพราะว่ามันเครือใหญ่
ผิดแล้วครับท่านเปาคำตอบที่ถูกคือบักเงาะ
บักเงาะมันสิหน่วยใหญ่จังไดหน่วยซ้ำโปรตีนหนึ่งได้ละท่าน
เงาะโรงเรียนครับท่านเปา
ข่อยว่าแล้วตัวพี่น้องทั้งอุบลหัวแหลมปานดากลิงมีคำถามพอให้แก้โตกันขายนาอยู่บ่
เอิ้นมีครับท่านเปา
คำถามจากทั้งใดละจันเจ้า
พี่น้องทางอุดรบอกว่าอาหารชนิดใดใหญ่ที่สุดครับท่านเปา
ถ้าสิมาทางแนวเดียวกันกับเงาะโรงเรียนกันนาสิเป็นลาบปะฝา
ผิดแล้วครับท่านเปาสิ่งที่ถูกต้องคือไก่ย่างเขาสวนกวางครับภาษาลาปะฝาใหญ่บ่สู่เขาสวนกวางครับ
ใหญ่กว่าไก่ย่างเขาสวนกวางก็มีไก่ทอดหาดใหญ่
ข้อมูลถูกต้องไหมครับท่านเปา
อำเภอเขาสวนกวางสามร้อยยี่สิบเก้าตารางกิโลเมตรอำเภอหาดใหญ่แปดร้อยห้าสิบสองตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าพระเจ้าว่าถ้าข้อมูลบ่แม่นบ่ได้เป็นหัวหน้าศาลไข่ฟงดอก
ผมบ่ยอมหรอกครับท่านเปาใหญ่กว่าไก่ทอดหาดใหญ่ก็มีครับท่านเปา
มันแม่นอาหารทางใดล่ะท่านจันเจ้ามันใหญ่กว่าไก่ทอดหาดใหญ่คอยสันบ่
มีครับท่านเปาก็หอยแมงภู่นิวซีแลนด์น่ะดิครับ
อืมใหญ่กว่าหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ก็มีเด้อจันเจ้าอย่าคิดว่าหอยแมงภู่นิวซีแลนด์มันสิใหญ่กว่าอาหารของข่อยที่จะเว้าต่อไปนี่ใหญ่กว่านิวซีแลนด์ก็คือขนมจีนน้ำยาแม่บ่ท่านกงซุน
แม่นครับท่านเปาจีนใหญ่เป็นอันดับสามของโลกเลยครับท่านเปา
เรื่องวรยุทธ์หรือกังฟูข่อยอาจสิสู้เจ้าบ่ได้แต่ว่าเรื่องความรู้รอบตัวเจ้าสู้ข่อยบ่ได้ดอก
ท่านเปาพี่น้องด้อมเปาทางอุดรอุบลขอนแก่นเพิ่นบ่ยอมท่านเปาเพิ่นบอกว่าใหญ่กว่าของท่านเปาก็มี
ห่วยมันมีเมนูหยังไงก็ขนมจีนข่อยบ่อันดับสามของโลกเนี่ยท่านกงซุน
มีครับท่านเปาพี่น้องด้อมเปาเพิ่นเสลยบอกว่านั่นก็คือย่างปลาดุกรัสเซียครับท่านเปา
ห่วยรัสเซียพื้นที่มันใหญ่อันดับหนึ่งของโลกคนตัวนี้แม่ว่าที่โทษด้อมเป่ามันก็ฉลาดใช่วะแต่ข่อยบ่ได้คิดว่าข่อยสิยอมแพ้ได้ท่านกงซุน
อันอย่าบอกนะว่าท่านเปามีใหญ่กว่ารัสเซียอีกบ่ครับท่านเปาปิ้งปลาดุกรัสเซียใหญ่สุดแล้วเด้ครับท่านเปา
มีแล้วเนาะคนยังข่อยบ่เคยแพ้คนถ้าแพ้คนข่อยไข่รถใหญ่กว่าปิ้งปลาดุกรัสเซียก็คือดีงัวของพ่อใหญ่เขาคอเขาไส้กะเล็กซี่ทันเดียว <laughs> บนแน่จริงบ่ได้เป็นหัวหน้าศาลดอกเว้ย